มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเล่าว่า ช่วงที่มีการล็อกดาวน์ ที่กรุงเทพนะเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นก็ล็อกดาวน์กันแบบเข้มมาก วันหนึ่งเนี่ยเขามอง เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่บนถนนฝั่งตรงข้าม แล้วก็โบกมือเรียกแท็กซี่ แท็กซี่ก็จอดนะ แต่ว่า สักพัก แท็กซี่ก็ ไปต่อ โดยที่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้ ขึ้นรถ แล้วผู้ชายคนนั้นก็โบกแท็กซี่ อีกคันหนึ่ง แท็กซี่คันที่สองก็หยุด คุยกันสักพัก แล้วก็ไปต่อ โดยที่ ผู้ชายคนนั้นนะไม่ได้ ขึ้นรถเลย แล้วชายคนนั้นก็ โบกต่อนะ โบกแท็กซี่อีกคันหนึ่ง คันที่สามก็เหมือนกันเลย หยุดสักพักแล้วก็ไปต่อ โดยที่ไม่ได้รับผู้โดยสาร ขึ้นนั่งเลย เป็นอย่างนี้คันแล้วคันเล่า เขาก็รู้สึก ตำหนิในใจนะว่าแท็กซี่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีน้ำใจเลย คงเป็นเพราะว่าชายคนนั้นเนี่ย เขาคงจุดหมายปลายทางของเขาคงจะมันไม่ไกล ไม่ไกลก็แท็กซี่ก็ได้เงินน้อยก็เลย ไม่อยากรับผู้โดยสาร แต่ว่าเขาก็ อยากจะรู้ให้แน่ชัดนะมันอะไรกันแน่ ทำไมแท็กซี่คันแล้วคันเล่านี่ ไม่รับผู้โดยสารเลย เขาก็เลยข้ามถนนไป ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็ไปสังเกต ก็พบว่า พอผู้ชายคนนั้นเนี่ย นะโบกให้แท็กซี่หยุดเนี่ย แกก็ ไป เอาถุงข้าวเนี่ย นะ ในร้าน นะ เอามาให้แท็กซี่ นะถุงข้าวก็ประมาณสักโล2 โลนะ เขาก็เลยพบว่าอ๋อ ชายคนนั้นเนี่ยไม่ได้โบกแท็กซี่เพื่อจะขึ้นรถนะ แต่โบกเพื่อที่จะ เอาข้าวสารมาแจกแท็กซี่ แล้วเขาก็ ไปดูใกล้ๆก็พบว่า ร้านที่เขา ยืนอยู่นะใกล้ๆเนี่ย ข้างในก็มีคนเนี่ยช่วยตวงข้าว ประมาณ 2-3 คนช่วยตวงข้าว ใส่ถุงเล็กๆนะ เพื่อเอาไปแจกให้แท็กซี่ พอเห็นอย่างนี้นี่ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปเลยนะ จากเดิมนี่ที่รู้สึกแย่ทำไมแท็กซี่เห็นแก่ตัว ทำไมคนเราเดี๋ยวนี้มันไม่มีน้ำใจ ความรู้สึกเปลี่ยนไปเป็นความรู้สึกยินดีนะซาบซึ้งประทับใจ ว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ยรวมทั้งคนในร้านนั้นด้วยเนี่ยมีความเอื้อเฟื้อ นะ เขาคงเห็นว่าแท็กซี่ช่วงนั้นเนี่ยลำบาก หาลูกค้าไม่ได้ ก็อยากจะอนุเคราะห์ นะ ด้วยการ เอาข้าวสารมาแจก นะ อย่างน้อยก็ช่วยลดรายจ่าย ความรู้สึกเปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะว่าเขาได้เห็น ความจริงว่า มันเกิดอะไรขึ้น นะ ตรงนั้นนะ ถ้าว่าเขา ยืนอยู่ตรงที่เดิม บนถนนฝั่งตรงข้าม เห็นแล้วก็ นึกตำหนิแท็กซี่ในใจ แล้วเขาก็เดินจากไป เขาคงจะนะ เก็บความรู้สึกที่ไม่ดีเอาไว้ นะ แต่ว่า ยังดีที่เขา อยากจะรู้ว่ามัน เกิดอะไรกันแน่นะ พอเดินไป ถนนฝั่งตรงข้ามก็ เห็นภาพที่ใกล้ชิดเห็นเหตุการณ์ใกล้ชิดก็เลยรู้ว่า มันเป็นเรื่องดีๆนะเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าประทับใจไม่ใช่เป็นเรื่องที่แย่เลย เผลอตำหนิแท็กซี่นะว่าไม่มีน้ำใจแต่ที่แท้ สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่น่าประทับใจ นะที่หาได้ยาก อันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่เปลี่ยน มุมมองนะ ยังมองตรงจุดเดิมเนี่ย เขาก็คงจะ ไม่เห็นความจริง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี เหตุการณ์นี้มันก็ชี้ให้เห็นเลยนะว่าคนเราเนี่ย ถ้าว่าเราลองเปลี่ยนมุมมองสักหน่อย ไอ้สิ่งที่เราคิด ว่าใช่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ และสิ่งที่เราคิดว่ามันแย่ คนเห็นแก่ตัวไม่มีน้ำใจเนี่ย มันพลิกกลับเป็นตรงข้ามเลย บางทีจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยหรือจุดที่เรามองอยู่เนี่ยมันอาจจะ ไม่ทำให้เราได้เห็นความจริง ที่ถูกต้องก็ได้ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ มองตรงไหนยืนตรงไหนก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นตรงนั้น นะ แล้วคิดว่ามันเป็นความจริง มันมีชายสองคนนะยืนประจันหน้ากัน แล้วก็ก้มมองไปที่ ตัวเลขนะบนพื้น เป็นตัวเลขตัวใหญ่ๆเลยนะตัวเดียว คนหนึ่งบอกว่าไอ้นั่นเลข9อีกคนหนึ่งบอกเลข6ต่างหาก คนที่บอกเลยว่าเลข9นี่ก็ยืนกราน มันเลข9แท้ๆอีกคนนึงก็บอกมันเลข6นะ ต่างคนต่างก็ยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเห็น เสร็จแล้วพอเห็นต่างกันก็เป็นไงก็ทะเลาะกัน แต่ที่จริงเนี่ยถ้าหากว่า แต่ละคนเนี่ยลอง ไปยืนตรงจุดที่อีกฝ่ายหนึ่งยืนอยู่นะ ก็จะเห็น แตกต่างไป คนที่บอกว่าเป็นเลข9เนี่ยถ้าเอาไปยืนตรงจุดที่ อีกคนยืนอยู่ก็จะพบว่ามันเป็นเลข6เนี่ย ไอ้คนที่ยืนกันว่าเป็นเลข6เนี่ยถ้าไปยืนตรงจุด ของอีกคนหนึ่งก็จะพบว่ามันคือเลข9ถ้าเห็นแบบนี้นะมันก็เลิกทะเลาะกัน ใช่นะ ตรงนี้มันคือเลข6แต่ตรงนั้นมันคือเลข9นะ ถ้าไม่เปลี่ยนมุมมองนะหรือไม่เปลี่ยน จุดที่ ยืนอยู่นะ บางทีมันก็ ไม่เห็นความจริงอย่างรอบด้าน แล้วก็บางทีสิ่งที่เห็นจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่เนี่ยมันก็ ทำให้เกิดความรู้สึกแย่ๆก็ได้ ถ้าว่าไม่ลองเปลี่ยน จุดยืนหรือมุมมอง อันนี้เรื่องราวของชายคนนี้เนี่ยมันก็ยังชี้เห็นนะว่า คนเราเนี่ยพอได้เห็น ความเอื้อเฟื้อความมีน้ำใจแล้วเนี่ยมันทำให้ เกิดความสุขขึ้นมา จากเดิมที่รู้สึกแย่นะ ความรู้สึกเปลี่ยนไปเป็นความยินดีนะ ความประทับใจ แล้วมันทำให้เกิด แรงจูงใจที่อยากจะทำความดี ต่อไป เห็นชายคนนี้ มีน้ำใจเอาข้าวในร้านมาแจก ก็ อยากจะทำความดีแบบนี้บ้าง กับคนอื่น นะ มันเกิดความใฝ่ดีเกิดความเมตตากรุณาขึ้นมา และเกิดความสุขด้วย ตอนนี้เนี่ยนะ เวลาเราอ่านข่าวฟังข่าวเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องแย่ๆนะ ความทุกข์ของผู้คนความเจ็บปวดแล้วก็ มันมีเรื่องความเห็นแก่ตัวของคนจำนวนไม่น้อย ที่ฉวยประโยชน์นะจากความทุกข์ ของผู้คนหรือว่าฉวยประโยชน์จากเหตุการณ์จนกระทั่ง สร้างความทุกข์กับคนเป็นอันมากพอเห็นแล้ว รู้สึกแย่ห่อเหี่ยวคับแค้น แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะ โดยเฉพาะความมีน้ำใจของผู้คนความเสียสละ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ด่านหน้าหรือคนที่อยู่แนวหลัง มีคนมากมายนะที่เขา เสียสละน่าประทับใจ ถ้าเราได้ เปิดใจหรือเปิดตารับรู้เรื่องราวของคนเหล่านี้บ้าง นะมันก็ทำให้เกิด ความชุ่มชื่นใจนะ มันเหมือนน้ำชโลมใจที่ทำให้หายห่อเหี่ยว แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรานะ เลือกรับแต่ ข้อมูลข่าวสาร แต่แง่เดียวซึ่งมีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริง มันแม้จะเป็นความจริงก็ตามนะแต่มันก็ทำให้ห่อเหี่ยวได้ถ้าว่าเราไม่ ลองมอง หรือเหลือบไปมอง เรื่องราวแง่อื่นดูบ้างโดยเฉพาะเรื่องของความเสียสละ ความเอื้อเฟื้อความกล้าหาญความมีน้ำใจ มันจะทำให้เรานะ มีกำลังใจนะ แล้วก็มีความหวัง แล้วก็ มีจิตใจ แช่มชื่นเบิกบานได้ แล้วก็อยากจะทำความดีอยากช่วยเหลือผู้อื่น นะต่อกันไป แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย มีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ